โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองดู deck ของเรื่องของมาเดานะฮะทหารเทพเจ้า ซึ่งว่ามัน buff มา2ครั้ง ครั้งแรกรู้สึกว่า เพิ่มเป้าหมายในการ ตี target เพิ่ม2นะ คือตีหมูบวก2นะ รอบนี้คือ buff เมื่อวันที่29เนาะ คือบวก target อีก1ก็คือเป็น3 3ถึง4ก็คือตีหมูเยอะมากเลยนะ ตัวหนึ่งก็คือ โดน3ตัวอะไรประมาณนี้ น่า3ตัวนะหรือ4นั่นแหละ แล้วก็มี skill ของการใช้ skill นะ ก็บวก target อีก1แล้วก็มี block break บวก101นะ ประมาณนี้ test นี้จะเป็นการ test ของวิงฮัสซากับมาเดา test ดูฮะ ส่วนตัวผมเล่นสายบนอยู่นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆก็เล่นสายล่าง เป็นการ test มาเดาของสายบนและสายล่าง ของผมสายบนนะ ของเพื่อนๆสายล่าง ซึ่งว่าการ test ก็คือยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องรีเป็นสายล่างแหละ ถ้าเพื่อนๆอัพเป็นสายล่างอะเนาะนี่ผมเอามาเป็นสายบนเอามา test กับเพื่อนๆนะ โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปของการ test มาเดา กับ Man at Arms ด้วยนะ กับทหารราบกับทหารม้าเนาะประมาณนี้ test กัน มาเดาสายบนกับสายล่างปะทะกันอะไรประมาณนี้ก็เพื่อนๆก็ ดูได้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ไปแล้ว
ไม่เคยหรอกไม่เคยเห็นหรอกวิ่งฮาจาชนะเดา
อ้าว เออว่ะเลือดยังเต็มอยู่ว่ะ
วิ่งสบายเลยแหละ ใครบอกวิ่งฮาจาชนะปัญญาอ่อน
กูนี่แหละ กูเห็นมาเนี่ยมันชาร์จกูตาย
ไม่ ยังไม่ตั้งเอง โอ้ยมันโดนทหารราบจูบอันนั้นน่ะ
เออ วิวกูเวลเต็มแต่กูไม่มีรูน
เนี่ยเอาไหนไหนใครไม่ใส่เพชรโทเลนอ่ะลองได้เลยทั้งนั้นไหน
อ่ะไปดิ
ใครจะลองกับสาย
ไปดิอาจารย์นก
ล่างผม นะใครจะลองสายล่างมา
มาผมใส่บน
ไอ้ไก่เนี่ย
อืม เอายันเดาเอายันนี่ได้เนี่ยเอา
เออเดาแม่งถึกจริงว่ะ
นี่เอา เอา
จารย์นก
เอา
บวกต่อดิจารย์นก ต่อ
เอาไง
พูดงี้อ่ะ
สายล่างเหมือนกันละเอาลองเอาดิ
เอาไง
มึงพูดงี้อ่ะ
บีไหม
มาดิ
บีไหมเพชรโทเลนบีไหม
เออ
มึงมาดิไม่บีอ่ะควายกาก
เอาไม่เติมเลือดด้วยเอามา
ไม่เชื่อกาก
เอามาเอามา มาเอามา
预备，老子大阵脚，精锐。稳住阵脚，不要冒进，大的就是精锐。
แต่ก็สู้ได้อีกอ่ะ เหลือกี่ตัว
เหลือ15ตัว
เออ เห็นไหมล่ะ
ไม่มึงจะมาบวกกับกูตัวตัวเปล่า
มาเออ
ไอ้แกหนีไป เดี๋ยวฉันเอง
<laughs>
จะชนะได้ไงมันต้องมีใส่เพชรทุเลน
เจอกูแน่ ดูแป๊บหนึ่ง
พี่ก็ไม่ตัวเหรอวะ ไปยัง
มา
ไป
เนี่ยมึงกระโดดกูได้ครับกี่ตัวเจียววะฮะ
อาจารย์นุ๊กต้องไปใส่เกทเทเลนนะ
กี่ตัวเจียววะ ไอ้ตัวเล็กมันแค่กันได้ฮิตเดียวไอ้เหี้ยอ่ะแล้วมึงลองเนี่ยมึงลองอีกตัวเข้าดิ
<laughs>
อะไรอีกแล้วเสียงอีกแล้วเสียงอีกแล้ว
เสียงมันแค่กันแค่ฮิตแรกกูเข้าใจมันได้เปรียบตอน
เออเอา
คือตัวมันได้เปรียบเว้ย30%แต่หลังจากนั้นมันก็เท่านั้นอ่ะแล้วมันก็ skill มันก็หายไปอันหนึ่งเว้ย
ก็มัน
rune มันก็หายไปอันหนึ่ง
ผมว่ามันก็ยังดีนะ
มึงต้องไปกลับไปรีใหม่อ่ะ ใช่แต่มึงต้องกลับไปรีใหม่อ่ะมึงบางจังหวะมันไม่ได้กลับไปรีใหม่นะเว้ย
รอหนึ่งหนึ่งกับให้แกนเอาในแกนสายบนเอา ได้ลองจะได้รู้เลยเอา บนหรือล่างอันไหนชัวร์ ล่างอ่ะมันรับมาทั้งราบได้อ่ะ
แต่
ยืนนานๆอ่ะ
วิ่ง วิ่งคาซาเมื่อกี้เข้าผมทีแบบว่าเลือดแดงแจ๋เลยนะเลือดแดงครึ่งกอง
มึงก็ต้องเล่นสายล่างนั่นแหละ
แต่ล่างมันรับมา
อืม
แต่บนมัน damage มันไม่มี
ใช่
แต่ว่าตอนนั้นแม่งทะลุทะลวงกูเลยนะเว้ยหรือว่าอาจจะเป็นที่ตอนกูนั่นแหละอาจจะโดนแบบนัวๆอยู่ใน
มันมีคนมาจูบมันมีคนมาจูบอยู่มันมีโล่มาจูบ
เออ
damage อยู่แล้วก็วิ่งอย่างนั้นแหละแต่ถ้าหนึ่งหนึ่งยังไงก็แพ้
แทงเข้าไป โอ้โหแทงแล้วมันทำให้แทงแล้วมันทำให้กระด้วยว่ะ
เฮ้ย แพ้แขนเนี่ย หรือเพชรโทเลนผมไม่นี่วะมันยังไม่นับวะ
เออเออเอาดิมึงไป reload ใหม่ดิมึงกดมาใหม่ยัง
ไปโหลดมาใหม่แล้ว
นี่
หรือมันยังไม่ถึงเวลามันวะ
อ่ะโหลดมาเลยอยู่ที่ว่าใครแทงล้มก่อนด้วยเมื่อ
มาเดา
กี้กูอ่ะโดนล้มก่อนกูเสียเปรียบไปไอไปรีหมาเด๋าใหม่
มาเดาผมไปฆ่าเสือมาเสือเบงกอลเห็นไหม มีสกรีน
เออ รู้จักกระเป๋า
ผมคัดมาเดา
แต่ล่ามันรับมา
แต่ว่ามาโดนม้าคือแดงนะแดงครึ่งกองตายห่าสองตัว
อืม
ไม่ไหวหรอกทั้งนั้นอ่ะ
ของผมนี่ชิวๆโบโบเลยแหละ
ใช่ มันคือมันรับได้แค่กองเดียวไงของผมอะแล้วกองสองกองสามมาคือเละอะคือแม่งก็หายตาม
อืม
step เลย เอาเลยไหม
นี่มันตั้งรับอะมันต้องวิ่งเอา
วิ่ง
เอา
เออใครชาร์จที่หลังโดนเหรอวะ
ไม่รู้ว่ะ
ชาร์จที่หลังโดนล้มเห็นป่ะล้มทีนึงก็เจ็บแล้วนะ ไอ้ล้มแพ้เว้ยชาร์จเมื่อกี้
แพ้แล้ว
ใช่คนล้มมาแพ้เว้ย
อืม
ว่ามันชาร์จยังไงเอาใหม่ดิมันชาร์จยังไง แล้วการ step ชาร์จมาเดามันชาร์จไงวะ
ไม่ไม่งั้น ไม่งั้นก็ลองเอา Man at Arms มาเข้าของผมดูก็ได้จะได้ลองว่าใครถึกกว่ากันนะ
ไม่ได้ทำใช่ไหม
อะไรมันเก่งกว่ากัน นะ
ตั้งเลยตั้งเลยครับผมว่า
บุ๊บ
เนี่ยมัน
หมด
ทำไม Shield Maiden แพ้วะอ๋อแพ้ชิวเออไม่ Shield Maiden แพ้นี่หว่า
หมด
หรือต้องเดากดสามเข้าวะเมื่อกี้ตั้งรับไง
ผมว่าน่าจะกดสามเอาใหม่ก็ได้ เพราะว่าลาบแม่งเข้าผมก็ต้องชาร์จเข้าแล้วอะเพราะว่าท่าแรกมันคือเอาไว้ตั้งรับม้าเว้ย
Quickly now! Get moving!
นะ
กด
พร้อมยัง
วัดเลยเอาครับ
ชาร์จพร้อมยัง
อะไรนะสาม
อืม
สองหนึ่งไป
Raise your shields! No fear! Deploy quickly!
เห็นไหม เห็นว่ามันต้องชาร์จเข้าเห็นไหมคุณม้ามันชนะ
อืม เดาเก่งตรง skill 3
เห็นไหมบอกแล้วมันต้องชาร์จเข้าเพราะว่าผมเล่นมาเดาผมก็ชาร์จเข้า
เออถ้าชาร์จไอกักเวลาชาร์จสวนกันเว้ยเดาก็เดาเจอกันเว้ยใครล้มแพ้เว้ย ชาร์จชนปึ้งอ่ะ
ใครล้ม กษัตริย์ไม่มีทางที่จะปล่อยให้ล้มก่อนหรอกกูเอาฮีโร่ช่วยตลอด
เออ ไม่หมายถึงไงนะชาร์จแบบตัวตัวไอ้เหี้ยล้มปุ๊บเรียบร้อยเลยเว้ย
มาคุณบาสเอาแมนมาแมนไม่เอามา
โดนเลย
ชาร์จไปเลย
ดูดูดู นี่ แจกสองทีหาย
เฮ้ยมันติดอะไร
<laughs>
เฮ้ยมันติดอะไรเห็นป่ะ เห็นป่ะมันติดอะไรวะ มันติดสัญลักษณ์เห็นป่ะ
อืมติด หอกปัญญาอ่อน
มันติดสัญลักษณ์เว้ย สัญลักษณ์อะไรอ่ะ
ชาร์จอะไรตรงไหน
ขึ้นหัว
ตรงไหน
ขึ้นหัวสีส้มๆเว้ย
ปัญญา
ติด fear ป่ะมันเกมนี้มันมีสถานะ fear แบบหวาดกลัว มีตาบอดมีอะไรด้วยนะเว้ยแต่แบบคนมันไม่รู้อะมึงรู้ป่ะ
เออมันขึ้นสีส้มๆบนหัว
ไอ้ส้มส้มบนหัว
เนี่ยเดี๋ยวลองใหม่ดิเออมันเกี่ยวกับอะไรเมื่อกี้เห็นป่ะไม่เห็นเหรอ
เห็น
ผมเห็นคนเดียวเหรอ
เห็นเห็น
เห็นไหมเออ
อ่ะ
อ่ะมึงเข้ามา ติดป่ะ
เห็น
เออน่ะติดสัญลักษณ์เว้ย แล้วมันขึ้นที่ตรงไหนอ่ะมันเป็นสัญลักษณ์อะไรอ่ะ ขึ้นอะไรอ่ะ ชาร์จอะไรชาร์จไม่ได้เหรอ
ไม่เห็นบอก
มันขึ้นรูปชาร์จเว้ยเข้าไปดูใกล้ๆดิ
อืม
ขึ้นรูปชาร์จว่าชาร์จไม่ได้อ่ะ
อย่าให้แมนอาร์มเข้าถึงไอ้แค่แตก <laughs> เอาใหม่คุณบาส
แต่เดินอ่างก็เฮี้ยเกิน
เออ
ตานุกก็อย่ายิงดีเขาจะได้ร้อง
<laughs> เดี๋ยวผมเติมเลือดแป๊บ
มันยิงเองไงเฮี้ยมึงห้ามยิงนะไอสัตว์ ใส่ มาแม่ง
<laughs>
มันต้องกดสองเลยป่าวะเข้าไปปุ๊บต้องกดสองเลยอ่ะ
ไหนตัวไป
ใช่ผมกดสองแล้วค่อยตั้ง สามก่อนแล้วก็สองตามแล้วก็ตั้ง
เออ ชนะแล้วเนี่ย ชนะแล้วเนี่ย
โอ
ทำไมรอบแรกแพ้วะ
้
มันล้มมั้ง
ถ้าล้มแล้วแพ้นะก็บอกแล้วล้มแพ้เลย
โอเค
ล้มแล้วแพ้
เอา
เอามาเจอของกูก่อน มา
อืมไม่ใส่เพชรโทเลนเหรอไป แพ้อีกทีหนึ่งหายไม่มี
อุ้ยแตกหมดเลยหายหมดเลย
ไม่มีเพชรโทเลน
เอาใหม่
หายหมดเลย
เอาไว้สามรอบ
เอาใหม่
เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ผมไม่ตายสักตัวเลยนะ
เออ
จริงปะเนี่ย ไม่ใส่เพชรเลน
ต้องกดอะไรวะ รียัง
ของได้แคนถึกเพราะว่ามีเพชรโทเลนไงแต่ก็มี damage อะเยอะ
ชาร์จเข้าสามก่อนแล้วก็สองแล้วก็หนึ่ง
เล่นสายบน
สลับสองหนึ่งสองหนึ่ง สามชาร์จเข้า
เอายัง เอายัง
มา ตามมาเลย
เออพยายามเล่นสายรับตั้งรับ นี่
ตายห่าหมด
แต่ส่วนตัวมาเดากูตั้งหนึ่งอย่างเดียวนะเว้ยกลัวก่อน
ใต้
ครับ
เพราะว่าหนึ่งมันโหดโหดสุดแล้ว คือมาเดาอะ patch เนี้ย พูดถึง patch ตอนนี้นะ beta ตอนนี้ก็คือมาเดามันต้องสู้กับราบกับม้าเว้ย
ครับ
ซึ่งมาเดากูอะ เนียนๆเลยกูเอาสู้ราบด้วยแต่ม้าก็ไม่กล้าเข้าไง
โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อ๋อ
เออมันก็
นี่ฮิตแรกค่าเท่ากันแหละเฮียตายเหมือนเดิม
อะไร
แต่มันเหลือเยอะนะ
ก็ผมชนะไง
มึงไม่ต้องอะไรหรอกไอ้เหี้ยตั้งแต่ step แรกแล้วมันก็ตายแล้วกูดึงมาเฉยๆหรอก
เอ้ย <laughs> ไม่ยอมรับเอามาใหม่เอามาใหม่
อ่ะมาใหม่อ่ะได
เอา
้
เขาอยากชนะ
เออ
เขาอยากชนะไม่รู้เป็นไรไม่รู้
อ้าวไม่เชื่อไอ้เหี้ยแค่แก๊สตัวเลน
แล้วไปดึงออกทำไมอ่ะไม่เอาชนะชนะไปเลยถ้าจะชนะ
อ่ะ มันต้องอยู่กับกูต้องเข้าไปด้วยเมื่อกี้กูดึงกด cover แล้วมันเด้งออกไง
เออ เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอามา
เอาใหม่เอาใหม่
ใส่ดูนฮีโร่อะไรอ่ะมัน มาเดามันต้องใส่ดูนฮีโร่ด้วยนะ
ใส่รูนฮีโร่ด้านยาวครับ
ใส่เหรอ ไม่ใส่
ที่ดูดเลือดนะครับ
เออ
อันนี้ล้มว่ะแพ้ว่ะ
เฮ้ยอันนี้เอ้ยอันนี้ไม่ไหววะ
กูบอกกูดึงออกมาไม่เชื่อกู
ใหม่เอาใหม่
เนี่ยแกทอเลนมึงอ่ะแกทอเลนน่ะ
ไม่รู้อ่ะมันก็ชนะบางรอบไอ้เหี้ยทำไม
แกทอเลนมึงอ่ะอ่ะไม่ต้องบางรอบเนี่ยทุกรอบเลยมา
เออมามา
อันนี้1-1 1-1อะไรรอบที่
เออ
1-1อยู่
จังหวะมันไม่ได้ จังหวะ
ก็รอบนี้แพ้ว่ะ
นะเห็นไหม
อ่ะ 2-1
อ๋อรู้แล้ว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 เอาใหม่เอา
ทำไมมึงไม่ได้ไปรีแกทเลนเหรอ
ไม่ไม่ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว มันเป็นจังหวะเว้ยเมื่อกี้ผมกดสัวๆไปอะ
อ๋อกดสวยๆไม่ได้กด2-1 2-1อะไรนะ
มันต้องดูจังหวะไอ้ unit ด้วย
อ่า
จริงๆอ่ะเวลามัน bad อ่ะเราควรกดหนึ่งไว้เฉยไม่ต้องกดสองหรอกเพราะว่าสองสู้อ่ะ มันจะทำให้เราล้มเว้ย ทีนี้เราแข็งอ่ะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เราแข็งมากอ่ะ แล้วค่อยกดสองเวลามันล้มแล้วกดหนึ่งทันทีเลย
อ่ะ อ๋อ
เนี่ยแทงปั๊บเนี่ยอันเนี้ยคือไม่ต้องกดอะไรเลยรอ แล้วก็แทงให้มันล้ม แล้วก็รอ แทง
อยู่ที่การชาร์จเนี่ยชนะไม่ชนะเป็นก้อนอยู่ที่การชาร์จเมื่อกี้เลยตัดกับกูกดเนี่ย
เออ ไม่รู้อ่ะไอ้ที่
เห็นป่ะ
<laughs>
กับกูกดเนี่ยอันเดียวเนี่ย
เห็นไหม เอามา
โอเป๊ะ
อ๋อมันจะมีช่วง cooldown ของแมนอาร์ใช่ไหมที่มันจะวิ่งชาร์จแล้วก็เด่น อันนี้แพ้ ทรงเหมือนจะแพ้นะ อยู่ที่จังหวะอ่ะ
ถ้ามาเดา มันไม่ล้มอ่ะ ไม่น่าแพ้
เออ
อืมเนี่ยเห็นไหมก็ยังงงอยู่เนี่ย
เห็นนะ
เพราะว่าจังหวะ
ไปออก
ที่ผมดูอ่ะจังหวะสองที่ว่าแพ้ก่อนหน้านี้คือมันมีจังหวะของแมนอาร์มชาร์จรอบแรกแล้วมันบวกนานเกินแล้วแมนอาร์มมันมีผลักต่ออะคุณบาสเลยแพ้ ต้องไปใส่รูนนั่นแหละ รูน